เรื่องย่อพิศวาสฆาตเกม อี พี ที่แปด หลังจากที่สุชาติและมีนาได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง สุชาติก็ตั้งใจให้มีนาได้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารสูงสุดเช่นเดียวกัน แต่สุชาติก็ยังไม่อยากที่จะหักหาน้ำใจของลูกสาวทั้งสองคน เขาจึงยังไม่บอกกับลูกทั้งสอง ส่วนทางด้านโอมที่ได้พบกับมีนาครั้งแรกนั้น เขากลับรู้สึกถึงแรงปะทะบางอย่าง และนั่นก็ทำให้ภาพในอดีตผุดขึ้นมาทับซ้อน จนเขานั้นรู้สึกว้าวุ่นใจ และต่อมาทั้งสุชาติ มีนา เจ และโอม ต้องเข้าร่วมประชุมด้วยกัน แต่ในระหว่างที่โอมกำลังพรีเซนต์งานอยู่นั้น เจก็ได้สังเกตถึงท่าทีของมีนาที่มองโอมด้วยสายตาอันหวานหยดเยิ้ม และโอมเองก็มองมีนากลับเช่นกัน เมื่อโอมรู้สึกตัวจึงรีบละสายตาจากมีนาเพื่อพรีเซนต์งานต่อไป สุดท้ายสุชาติก็จบการประชุมด้วยการประกาศว่า มีนาจะก้าวมาเป็นผู้บริหารคนสำคัญของบริษัท ซึ่งก็ทำให้เจไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เกิดสงครามประสาทระหว่างว่าที่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงอย่างมีนาและเจ และแล้วงานวันเกิดของเจก็มาถึง เจหวังว่าบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตเธอ คือสุชาติพ่อของเธอ จะเป็นคนที่อยู่กับเธอตลอดเวลาในวันสำคัญ ซึ่งในระหว่างนั้น มีนาก็วางแผนที่จะทำให้สุชาติไม่ได้ไปงานวันเกิดของเจ โดยการที่เธอนัดสุชาติมาที่คอนโด มาทานข้าวด้วยกัน ภาวินีจึงถามมีนาว่า แผนการนี้จะสำเร็จหรอ จะยื้อเขาไหวหรอ วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวเขานะ มีนามั่นใจว่าเธอสามารถรั้งสุชาติไว้ได้ และแล้ว สุชาติก็ได้ตกหลุมพรางของมีนา เมื่อมีนาแกล้งทำเป็นคนดี ทำเป็นไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเจ เธอจึงแกล้งบอกสุชาติไปว่า คุณไปเถอะค่ะ ฉันอยู่ได้ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เราจะจบกันแค่คืนนี้ สุชาติมองมีนาอย่างเห็นใจ แล้วเขาก็ทนต่อความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับมีนาไม่ได้ จนทำให้เขาลืมวันสำคัญของลูกสาวไป มีนาดึงสุชาติมากอดเอาไว้ ด้วยการใช้มารยาเสน่ห์จนทำให้สุชาติลุ่มหลงไปตามความต้องการของหญิงชายอย่างเร่าร้อน ส่วนทางด้านเจก็ร้อนใจที่ไม่เห็นหน้าพ่อมาในงานวันเกิด เจจึงได้ถามกันอย่างร้อนใจ แต่กันก็ไม่สามารถที่จะพูดความจริงออกมาได้ ทำให้เจเสียใจมากกับความรู้สึกนี้ แต่งานวันเกิดของเจก็ยังมีบางสิ่งที่จะพอให้เธอนั้นยิ้มออกมาได้ เพราะคนที่ถือเค้กมาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดของเธอคือโอม เจและโอมมองตากันอย่างหวานซึ้ง เมื่อเจรู้สึกตัว เธอก็อธิษฐานและเป่าเค้กอย่างมีความสุข แต่ความสุขในวันนั้นของเธอกลับไม่มีสุชาติพ่อของเธออยู่ด้วย เช้าวันต่อมาที่บริษัท เจและมีนาต่างเดินมาเจอกัน มีนาพยายามโชว์แหวนที่สวมอยู่ในมือให้เจได้เห็น ทำให้เจตกใจมาก เพราะแหวนวงนั้นเป็นแหวนแม่ของเธอ เจถามมีนาด้วยความโมโหว่า เธอไปเอาแหวนแม่ของฉันมาจากที่ไหน มีนาจึงถามเจไปอย่างเยาะเย้ยว่า นี่แหวนแม่ของคุณเหรอ เจโมโหมาก เธอพยายามที่จะแย่งเอาแหวนคืนมา แต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังฉุดกระชากลากถูกันอยู่ตรงบันได จังหวะนั้นเองก็ทำให้มีนาถึงกับหงายหลัง แต่โชคดีที่โอมเข้ามารับได้ทัน จนทำให้โอมและมีนาได้ใกล้ชิดกันอย่างแนบแน่น มีนาแทบเข้าไปซบอกของโอม และนั่นก็ทำให้มีนานั่นถึงกับเคลิ้ม ส่วนทางด้านโอมก็รู้สึกถึงความคุ้นเคยบางอย่าง เมื่อได้สติ โอมก็ดันมีนาให้ออกห่างจากตัวเอง มีนามองโอมด้วยความรู้สึกน้อยใจ ที่โอมนั้นไม่อยากใกล้ชิดกับตน เจที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ทำให้เธอนั้นเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวของมีนาและโอม เพราะมีอะไรบางอย่างที่ทั้งคู่นั้นพยายามที่จะปกปิด และที่สำคัญก็คือ เจเองก็เริ่มรู้สึกหึงหวงโอมขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ